สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเพิ่งทำงาน ด้านการรายงานข่าวเสร็จนะคะ จึงมีเวลามาพบกับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเข้านอนกันนะคะ ก็ดึกนิดนึง วันนี้นะคะนาตาลีก็มี 12 วิธีที่ฝากให้คุณผู้ชมทำแล้วมีความสุขนะคะ พรุ่งนี้เช้าเราตื่นนอนมาเราลงมือทำเลยนะคะ 12 วิธีที่ทำแล้วมีความสุข ได้แก่ 1. ไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น 2. ไม่นินทาว่าร้ายใครนะคะ และก็ไม่ใส่ร้ายป้ายสีใครนะคะ 3. ให้อยู่ให้ไกล อยู่ให้ห่างจากคนที่คิดลบนะคะ 4. รู้จักการให้อภัย 5. รู้จักรักตัวเอง 6. รู้จักการให้เกียรติผู้อื่น 7. ไม่เห็นแก่ตัว 8. มีน้ำใจแบ่งปัน 9. รู้จักพอ 10. มีความกตัญญูรู้คุณ 11. กล้ายอมรับความจริง ผิดก็บอกว่าผิดนะคะ เราทำอะไรเราพูดความจริงนะคะ อย่าไปกลัวค่ะ แล้วคุณจะมีเกียรติ มีศักดิ์ศรีนะคะ 12 มีคุณธรรมนะคะ นี่คือ 12 วิธีที่เราทำแล้วเราจะมีความสุขในการดำเนินชีวิตนะคะนาตาลีจึงอยากฝากให้คุณผู้ชมนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ และจำไว้นะคะ เราอาจไม่ดีที่สุดสำหรับทุกคน แต่เราอาจดีที่สุดสำหรับบางคนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวของคุณนะคะ ถ้าเราไม่อยากเป็นเจ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกัน และไม่อยากเป็นเจ้ากรรมนายเวรใคร เราก็อย่าไปผูกใจเจ็บหรือเครียดแค้นเขานะคะ ใครทำอะไรก็จะได้อย่างนั้น ใครว่าอะไรเรา เราก็กรวดน้ำแผ่เมตตาให้เขาไป เดี๋ยวสิ่งนั้นถ้าเราไม่ได้ทำอย่างที่เขาว่า สิ่งนั้นก็จะย้อนไปหาตัวของเขาเองไวมากค่ะ การันตีนะคะ และสิ่งสุดท้ายเลยนะคะ คือเราต้องจำไว้ว่ายามมีอย่าหลง ยามลงอย่าท้อนะคะ นาตาลีก็ฝากให้คุณผู้ชมนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ฝันดีค่ะ